สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาพบกับพ่อกับช่องฮักนก ชาแนลครับมื้อนี้ได้เป็นเมนู เมนูหยัง
หนู
ฮะ
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วครับมื้อนี้กินกับหยังครับ
หนังหมู
<laughs> ตำบักถั่วครับซี่โครงหมูใหญ่ๆครับมื้อนี้ย่างเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม
ซี่โครงหมู
ย่าง ย่างไฟอ่อนๆครับมื้อนี้เบิ่งข้างทางนี้ นี่ แบบแบบพอดีนะครับมื้อนี้แกมกับตำบักถั่วครับมื้อนี้ ได้มาซี่โครงหนึ่งซี่โครงหนึ่งก็คือข้างหนึ่งของหมูเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มีตำบักถั่วมาแกม กินกับข้าวเหนียวคือเก่า มากับน้องกันสองคนครับมื้อนี้ อ่ะ
บ่แม่นสามชีวิตเด้สองคน
สองชีวิตเนาะ
แม่น
มาครับแซ่บๆนำกัน โอ้ข้าวหอนๆเลยมื้อนี้ ใส่ทั้งตำบักถั่วไปแล้วก่อน เอาเลยเอาเลย ลงมือครับ
เอาเทิงตัวนี้ก็ จิ้ม
อืม มันพยายามจริงฮะ อืม ลงมือแฮน
อืม
อยู่ตรงหน้าแมงกินากอยากหลายเนาะ
ฮะ
แมงกินา
แม่น
อืม
ไม่กินหนัก
หอม
ครับ
แบบนัวพอดีเนาะ
น้ำ
ใส่กับตำบักถั่ว เข้าท่าขนาด <laughs> แม่งมีกระตอมคน อืม ตำบักถั่วก็เอาพอดีแซ่บๆครับ
มันมาแมงมันมีแมงวัน
แมงวันตอมคนบ่
แล้วคุณ
หึ <laughs> ยามนี้มีมีแต่แมงจีน่า
น้ำ
อืม หอมกระเทียมครับ คุณนะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บคักนี่แม่นปิ้งหนูครับตำบักถั่ว โอ้ พี่บุญพี่ว่ายไปโรงเรียนส่วนน้องกันหยุดครับ
แม่น
แฮนเป็นอยู่บ่
นั่นเป็น
อืม
อืม
กระดูกอ่อนอยู่บ่
บ่แม่น
<laughs> กระดูกแข็ง
สีแบบน่ากินมาก
แซ่บอยู่ตำบักถั่วแม่นกมื้อนี้ เข้มบ่
บ่
<laughs> แซ่บครับน้องกันว่า นะ จวด อืม
อาการเริ่มเผ็ดแล้ว
<laughs> เผ็ดก็กินหมู
โอ้ยอาการหืม แซ่บ
มึง
ให้มันโตได้แม่นบ่ วิตามินซีหลายแม่นบ่
ตำบักถั่ว ตำบักถั่วแกมมะเขือ มะถั่วก็เป็นผักอยู่แล้วครับ อืม ทางน้องกันมีแต่น้ำนัวพี่
นะ
หืม
ทางกันมีแต่นัวนัว
อืม
อืม
เอาให้เบิดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แซ่บเนาะ
แม่น
ให้มันเบิดเลย
กินหมูเบิดเครื่องโตแล้วไหม แซ่บๆแน่มื้อเที่ยงครับ ช่วงนี้ก็ แดดบ่ค่อยแห้งครับ ช่วงนี้พี่น้องเอาบุญครับบุญบุญข้าวจี่
มัน
จักมือจีข้าวจี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อือฮึ
เอาก้อนใหญ่ๆเนาะพี่น้อง
แมงวันคืออะไรเนี่ย
หือ
แมงวันคืออะไรฮะ
แมงวันคือหลายแท้
ขาเห็นไหมเลย
จัก ใครแต่บ่ค่อยตอมพี่น้อง
ข้าวหมูดำเนี่ย
อืม
เรื่องปลอมเนี่ย
พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามา
แม่น
แม่นลูกพ่อดำบ่ซั่นน้องกัน เป็นหลานครับบ่แม่น เพิ่นมีพ่อมีแม่อยู่ได้เนาะ
แม่น
อืมแต่ว่ามาอยู่กับพ่อดำแต่ยังน้อยครับ เข้าโรงเรียนก็มาอยู่นำกันแนวนี้แหละครับ โรงเรียนก็บ่ไป
แม่นเลี้ยงตอนยังน้อยหรือเปล่า
อืม น่ะเลี้ยงใหญ่มาก็มากินคลิป โรงเรียนก็บ่ไปบัดเมื่อยามมื้อแลงยายเลาก็ด่าบัดนี้
ตอนเด็กกันไหนไปโรงเรียนเนาะ
อืม
ตอนใหญ่กันไหนไป <laughs> มันบ่ก็มีไอ้ตุ้ยนำ
เมื่อมื้อแลงสิบอกยายว่าแนวใด
บ่ต้องหยอกดอก
กันไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
ไปครับ
งั้นแล้วไปครับ
เฮ็ดแบบนี้เด้อ
บรรยากาศโตแล้วเนาะ
นี่แล้วก็จิ้มแซ่บ
อืมแดดคือสีอยากส่อง สีเหลื่อมๆตาครับมัน
อืมน้ำมันมัน
อือ ส่ำหมูเป็นโตพี่น้องเอ้ยอืม
มัน
มักเองครับ มักน้ำซอส
มันเนาะ
อืม
เผ็ดหลายๆเนี่ย
เผ็ดหลายๆ <laughs>
เผ็ดอยากกินน้ำเนี่ยพ่อดำ
อืม
มีน้ำบ่
อืม
อันนี้
มีมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยครับ แมงไหม้แมงมีหลาย แต่ก็แซ่บคือเก่าเนาะ มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่ครับ
ไป
หยุดหรอวะ
บ่หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไป
โอ้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไป
แนว
ไผสิมากินคลิปกับพ่อดำคันไปโรงเรียนแล้ว
ตอนเลิกนั่นเด้
หือ
ตอนเลิก
ตอนเลิกจึงมากินบ่
แม่น
เอาซั่นเนาะ
ทาง
หือ
ทางนี้ก็สิ
อืม ย่างเตาถ่าน หอมสุดยอดเลยครับ ควันกูควันกุ่มเลย เบิ่งเนื้อ แบบ พอดีสุกเลยนะครับ อันนี้บางคนเพิ่นก็ต้มซะก่อน แต่ว่าพ่อดำบ่ต้องต้มครับ ปิ้งเลย
ปลาของบักยอมันขึ้นไงแล้ว
เอามา เอาเลย อนุญาตแฮน
ฮะ
อืม
เอาต้นไหนมา
พอแล้วอันนี้มันเบิดล่ะ อืม
ขึ้นเนี่ย
เอาตัวใหญ่โลด
มันได้กันกินแกงปะ
อืม เก่ง แม่นกว่าไดเมื่อนี้สิให้กินน้ำโคกดอกบ่
แม่น
แซ่บๆจักโลครับมื้อนี้ หึ
ว่าแวะมันก็แบบ
อันนั้นให้น้องกันเด้อนี่พ่อดำจีกไหม
น่ะ
ป๊าดโธ่ มีแต่ซีนครับ คำว่าซีนก็เนื้อแหละพี่น้อง เวลาเราปิ้งน้ำมันมันสิออก ความมันนี่บ่ต้องห่วงครับ ควันกูควันกลุ่มเลยพี่น้องเลย ตำบักถั่วกับจุตับอันใดแซ่บกว่ากัน อื้อหือ
หืม กูตับ เห็นปะ
หมอสิอิ่มแล้วบ่
แบบเนี้ย หืม
หมอสิอิ่มหรือยัง
หืมไม่อิ่ม
หัว
น้ำแสบอยู่
เอายื้อเข้าไป
ก็น่าไว้กินข้าวเที่ยง
<laughs> บ่ทันกินข้าวเที่ยงหรือบ่ทันกินข้าวเช้า
นั่ง
ครับ ได้โฮมมัน กกกากะเหล่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
มัน
แม่นดอกกำลังสิเป็นครับ อันดอกสีม่วงๆคือดอกซากุระนะครับ
มัน
เนี่ยกกใหญ่ๆซะ <laughs> ยังมี
ข้าไปทุบร่างแม่งมีมา
ใครไปทุบนะ
กัน
<laughs> กันไปทุบ
ทุบมันยิง ยิงให้ เงินเทิงนะ
อืม
สูงปะ
อืม สุดยอดครับมื้อนี้ เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วครับ กินน้ำบ่
น้ำ
เอาน้ำให้บ่าวเบิด เผ็ดแล้วว่าตำบักถั่ว บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บ่บ่นัวปลาแดกมันก็บ่นัวเพิ่นว่าเอ้าแซ่บๆครับกับบรรยากาศดีๆยามมื้อเที่ยง บรรยากาศแบบแดดอ่อนๆครับแทบสิบ่มีแดดเลยก็ว่าได้แต่ว่ามันก็ร้อนก็อ้าวนะพี่น้อง คล้ายๆสิเป็นแบบพายุหรือว่าฝนมาเดือนสาม เดือนสามก็คือบุญข้าวจี่ครับช่วงนี้
มา มา
ทางบ้านบ่าวดำก็เอาแล้วเมื่อคืนนี้
ติ๊กกิ๊บเขาไว้ฮะ
ตืดตึงตืดตึงเบิดคืนเลย อิ่มเลยดินั่นอิ่มซะบ่
ยัง
เป็นหวัดครับเบากันเอาแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเฮามื้อนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับกดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวดำแน่น้องกันนำมาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งทุกมื้อทุกเว็น
มา ชิดทิ้งลิงไงดำเด้อแม่นบ่
ทิ้งลิงอีก
แม่น
ขายของนำ
นะ
ปาดโหดเกินเอ้าพี่น้องท่านใดสนใจครับบ่ว่าสิเป็นหลายๆอย่างครับว่าสิเป็นทั้ง อาหารป่าเฮาก็มีให้พี่ให้น้องเฮาว่าสิเป็นไข่มดแดงเป็น
แม่น
หอยเดือนั่นนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
สอบถามเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องท่านใดอยากเนาะเอ้ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับมื้ออื่นพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ